เรื่องจริงผ่านจอ The Series ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุใดก็ตาม ไม่มีใครสมควรต้องสูญเสียชีวิตไปอย่างไร้ความหมาย ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์เช่นนี้ คือผู้ที่น่าสงสารที่สุดครับ เพราะพวกเขาไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะตั้งคำถาม หรือเอ่ยคำลา และถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านไปเป็นปี เรื่องราวเช่นนี้ก็ยังเกิดขึ้น ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ย้อนกลับไปกับเหตุการณ์หนึ่ง ที่คุณยายท่านนี้ต้องสังเวยชีวิต ให้กับกระสุนที่ไม่มีชื่อผู้ยิง กระสุนที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และไม่มีคำอธิบายใดๆ ให้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เรื่องจริงที่คิดถึง ยายเหยื่อกระสุน
ตายแล้วแม่จ๋าแม่ไม่วิ่ง ว้ายเร็ว
หลังจากมีการเปิดเผยภาพคุณยายท่านหนึ่ง ถูกคมกระสุน จากมือมืดกราดยิงเข้ามาในบ้านช่วงกลางดึก เป็นภาพที่สุดสะเทือนใจและก็สร้างความโกลาหลให้กับสมาชิกของครอบครัวนี้เป็นอย่างมากเลยครับ
โอ้ไปแทนนั่นก็โดนกระโดนไป
บ้านหลังเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากลูกหลานที่คอยแวะเวียนกันมาอยู่กับผู้มีศักดิ์เป็นแม่หรือคุณยายวีท่านนี้ เพราะคุณยายวีก็เหมือนกับร่มโพร่มไทรของพวกเขาที่ใช้เป็นที่พักกายพิงใจ ครอบครัวนี้ไม่เคยเหงา เพราะส่วนใหญ่ลูกๆหลานๆก็อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันกับบ้านของคุณยาย จะมีแต่ก็คุณอารีที่เป็นหนึ่งในจำนวนลูกสาวของคุณยายที่จะไปไปมาๆจากลพบุรีมากรุงเทพเพื่อมาอยู่กับคุณแม่ของเธอ
มาอยู่กี่วันแล้วคะก่อนจะเกิดเหตุ
ยังไม่ได้ห้าวันเองยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
เป็นไงบ้างคะห้าวันที่อยู่กับกับแม่
ก็คุยเล่นอะไรหัวเราะกันดี
คุณแม่เป็นเป็นคนยังไงคะ
ดีนิสัยดีอารมณ์ดีอะไรเงี้ยแบบถ้าเห็นลูกชายลูกหลานอะไรเนี่ยเป็นห่วงลูกหลานด้วย
ถ้าลูกสาวคนนี้ไม่มานอนด้วย ก็จะมีหลานชายวัยเก้าขวบมานอนคุยกับคุณยายวีเป็นปกติทุกวันอยู่แล้ว และการเข้านอนในค่ำคืนวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ก็ดูไม่มีอะไรน่าผิดสังเกต คุณยายวีและอาลีลูกสาว นอนอยู่ด้วยกันที่นี่ ซึ่งเธอทั้งคู่ก็จะดูหลับสบายในคืนนี้ เมื่อเวลาเดินมาถึงช่วงเที่ยงคืน ทั้งคู่ต้องพบกับเสียงที่คาดไม่ถึง และคมกระสุนนับสิบที่พุ่งตรงมายังบ้านของเธอ
ได้ยินเสียงรถข้างนอกนะวนไปวนมาสี่ห้ารอบ รอบที่ห้าเนี่ยมันยิงแล้วมันก็ไปเลยได้ยินเสียงตรงเนี้ยปั้งปั้งปั้งนะทางบ้านน้องสาวเนี่ย แม่มันยิงกันแล้วว่าอย่างงี้ มันยิงแล้วมันยิงแล้วแม่ลุกสิแม่ลุกสิทีนี้ตัวเองอ่ะม้วนตัวนะจะออกจากมุ้งออกที่นอนเนี้ย พอม้วนออกมารู้ว่าตัวเองโดนตูดแล้วโดนก้น แล้วก็แงะไปมองดูแม่อ่ะมีเลือด ทีนี้เปิดไฟบอกเร็วเปิดไฟเปิดไฟทีนี้ไอ้หลานลูกของน้องสาวนะเปิดไฟมาพอบอกเปิดไฟเปิดมุ้งเสร็จบอก อุ้ยแม่ถูกยิงก็เรียกพี่สาวว่าจิมจิมแม่ถูกยิงแม่ถูกยิงก็เข้ากันมากูกันไปหมด
เนี่ย
โอ้โห ปวี
ไปโรงพยาบาลแม่เร็ว ดูนะคุณไม่หมดอ่ะกูมานอนกับแม่กูเนี่ย
ดูดิดูดิตรงไหน
แม่แม่ไม่ต้องกลัวแม่ ไหนอะเนี่ยถูกกระสุนเต็มไปหมดเนี่ยกูโดนตูดขาดเลยเนี่ยไม่แล้วก็เดินตรงไหนก็ปวี
เลือดพกเลย
ปวีลุกมาลุกเร็ว
เลือดที่ไหลออกมาเป็นจำนวนมากทำให้ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องพร้อมกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันตกใจ และยังไม่รู้ว่าคุณยายถูกคมกระสุนเข้าที่ส่วนไหนบ้าง ทุกวินาทีตอนนี้มีค่าเหลือเกินต่อชีวิตของผู้ที่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเขา การนำตัวคุณยายวีส่งโรงพยาบาลให้ทันเวลาคือสิ่งที่พวกเขาต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุด
นี่นี่นี่แล้วก็นี่นี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่
เหตุการณ์ของคุณยายวีที่ตกเป็นเหยื่อคมกระสุนโหด หลังถูกกลุ่มคนใช้อาวุธปืนยิงกราดมาที่บ้านระหว่างที่เธอและลูกสาวนอนหลับอยู่ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา จนส่งผลให้ลูกสาวของเธอถูกกระสุนถากเข้าที่ก้นหนึ่งนัดจนเกิดเป็นบาดแผลเพียงเล็กน้อยส่วนคุณยายวีเคราะห์ร้ายหนักคมกระสุนถูกเข้าจุดสำคัญและเสียเลือดเป็นจำนวนมากจนส่งผลให้คุณยายต้องจบชีวิตลงในเวลาต่อมา
หัวเข้าสองแล้วท้องนี่นัดนึง แล้วลูกกระสุนลูกกระสุนก็ฝังในท้อง
แล้วพี่ได้พูดอะไรกับแม่ไหมคะครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายก็พูดร้องเรียกแม่เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่อย่างนั้นตลอดเลยอ่ะ ความตกตะลึงตกกระจายก็ร้องเรียกแม่เรียกไปจนจนที่ว่าหมดลมหายใจสามเฮือดน่ะแล้วก็มือแม่ก็ตกลงกับพื้นกระบอก กระบอกน้องสาวอ่ะ
การสูญเสียผู้เป็นแม่ในครั้งนี้ก็เหมือนกับการที่พวกเขาถูกคนมาทำลายต้นโพต้นไทรที่เคยให้ที่พักพิงกายและใจกับลูกๆหลานๆมาตลอดเจ็ดสิบห้าปี แน่นอนครับ ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนคุณค่าของความเป็นแม่หรือคุณยายวีท่านนี้ได้เลย
เคียวเกี่ยวข้าว มีดทำครัวมีดตะขอมีดปาดฟางมีดข้าวโพดมีดหมอมีดแล่ทูน่ามีดโต้ฮะ
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอ Theseries กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
อาวุธโบราณมีดดาบเนี่ย เนี่ย